เดี๋ยวกลับไปนี่จำไม่ได้นะเนี่ยวันนี้ทำสวย
นี่จะสูง
วันนี้จะสวย
หลังจากออกจากป่า
ออกจากป่า
ออกจากป่า
<laughs> วันนี้ขอสวยหนึ่งวันนะ
อืม
ขอสวยหนึ่งวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน อีกเป็นวันที่
วันที่
ไม่แน่ใจแล้วนะ
สามสี่
3-4แล้วนะ
สามสี่ประมาณนี้เนาะ
ตอนนี้เราแอบแบบว่ามากินกันสองคนนะก็ ที่ไทยกินบ่อยไหมก็มีเนาะที่ไทยก็มีเนาะ
ก็มีค่ะ ใช่แต่ก็ไม่บ่อยแล้ว
ไม่บ่อยนะวันนี้ก็ลองพามาดูว่าที่ร้านเชียงตุงกับประเทศไทยจะเป็นยังไงเนาะ
ได้พี่
ได้อยู่เนาะ
ได้
เนี่ยที่ที่มันแปลกกว่านั้นอ่ะคือนุ่น จุดเทียนแล้วก็กิน
เทียน
<laughs> จุดเทียนแล้วก็กิน
จะทำไมอะพี่เพื่อสร้างบรรยากาศ
ไล่แมลงวัน
อ๋อคิดว่าสร้างบรรยากาศ
บรรยากาศเหรอ อันนี้ นี่ ตรงนี้วันนี้พาน้องพิงไปแต่งสวยมาด้วยนะ
ใช่
ไม่แต่ว่าแสงมัน
อยากได้อยู่ไหมพี่
ต้องมาฝั่งนี้ไหม ขนาดกลางวันอย่างแบบนี้คนยังเยอะเลยเนาะปกติเขากินเช้าเย็นเย็นช่วงเย็น
เย็นๆเราต้องมากินตอนเย็นนะพี่
เนาะ แล้วทำไมแบบ จริงๆคนสวยมากเลยนะเนี่ยแต่แสงมัน
แต่จริงสวยกว่าใช่ไหมพี่แม่จะบอกอย่างนี้
นี่ แน่แต่จริงสวยน่ารักนี่
อืม นี ชมกันดิ
ชมกันเองเราสองคนนะ โอ๊ยอันนี้น้ำซุปให้มาแบบนี้เลยนะ
อ๋อ
หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวเขาเอาหม้อมาให้เรา
เราต้องรอหม้อเนาะ
ขอบล็อกนิดนึงกับสาวสวยกว่าจะมีโอกาสแบบนี้ไม่ง่ายนะเล่
ใช นี่
แต่ว่าต้องมาบ่อยๆแล้วนะชิงตุงน่ะ
ได้สิ
เน่ เอา
นี่ มาแน่นอนพี่
มาแน่นอนต้องมาง่ายอยู่แล้วเพราะว่า
ต้องมา
ติดชายแดนนิดเดียวเองเนาะ ลองเปิดไฟเนาะ กดเลยกดเลยนะ เรามีเพลงด้วยนะนี่อะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
แบบรู้สึกว่าดูอันนี้แล้วแบบมึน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  <laughs> เนาะว่าไหมมันไหลตลอดเลย
มันไหลตลอดเลยใช่ไหมพี่ นะ
มารอน้ำเดือดก่อนนะ เฮ้ยแต่ว่าน้ำจิ้มเขามีนะฟิงไปเอาน้ำจิ้มไหมไป เราปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันร้อนเกิน อ่ะวางตรงนี้ก็ได้อยู่เขามีกล้องวงจร ลูกค้าเยอะนะเนี่ย ต้นคริสต์มาส เขินเหรอไอ้คิดว่าบ้านตัวเองเนี่ยไม่ต้องเขินแต่จริงๆน้ำจิ้มเขาแปลกนะมีเต้าหู้ด้วย ประเทศไทยมีไหมมีนะน่าจะมีอยู่เนาะ
มีนะ
เต้าหู้ยีเหรอ แล้วหอมเจียว
อืม
น้ำจิ้มฮอตพอตนั่นเองแปลกเนาะ แล้วก็
วันนั้นหนูไปกินมาล่า
อ๋อแบบนี้ไหม
คล้ายๆกันพี่เขาต้องมาปรุงอย่างเงี้ยหนูก็ปรุงมั่วเลยเผ็ดมาก
คล้ายๆกัน อ๋
<laughs> กินก็ไม่ได้
อ กินกับไม่ได้นะ
ใช
อ๋อ่แสดงว่าไปกินมาแล้ว
ใช่
ปรุงสาวสวยปรุง
ก็จะไม่เหมือนกัน
เอารสแบบสำเร็จรูปแล้วนะ มีน้ำส้มอยู่นี่
ประเดิม
ประเดิมเอาเส้นก่อนนะเส้นเล็กไม่ใช่เส้นมาล่านะ นี่น้ำยังไม่เดือด
ลงไปแล้ว น้ำยังไม่เดือดใส่แล้ว
เดือดอยู่เดือดอยู่นี่เขามีแบบน้ำเพิ่มด้วยนะ
อ๋อ
พี่เพลงกินไข่ด้วย มันรู้สึกว่ามีเยอะนะเนี่ยเนาะ
เนาะ
หลายอย่างอยู่นะ
อันนี้ผักอะไรอะพี่
ผักยอดผักแมวหอมอร่อยนะ
ต้องลอง
ลองต้องลองของแปลกอันนี้คืออะไรอ่ะกลมๆเนี่ย
<laughs> ลูกชิ้นหรือเปล่าพี่
ลูกชิ้นเหรอทำไมมันเป็นกลมๆแบบเนี้ย อุ้ย
เขาเป็น
เออเนาะ ก็มันมีเห็ดอันนี้ด้วยนะดู ประเทศไทยไม่มีนะเห็ดหูหนูใส่ไหมเขาใส่อยู่เนาะเขาไม่ใส
มี มีแต่ไม่ค่อยใส่เขาไม่ใส่ไม่ใส่
่ เขาไม่ใส่แต่บ้านเราใส่หมดเลย
ใช่อ๋อ ปกติเนอะปกติ
เออแล้วก็ใส่แบบนี่ยอดอันนี้เป็นยอด อร่อยอันนี้ผักนี่อร่อย
อ่าต้องลองต้องลอง
เออ อันนี้ต่อคนประมาณน่าจะ150
แล้วถ้า
ได้อยู่เนาะ
บาทไทยอะเหรอคะ
บาทไทยแต่ว่า12,000ไง12,000กินให้อิ่มเลยอย่างเงี้ยนะได้อยู่เนาะ
อ๋อ คุ้มมาก
ประเทศไทยประมาณ299หรือ399แล้วเนาะ
อืม300 up แล้วพี่ตอนนี้
300 up แล้วเนาะโอ้นี่กินจุกเลยเราต้องแบบ
เขาจำกัดเวลาไหมพี่
ไม่กำจัดเอ้ยไม่อะไรนะ
จำกัด
<laughs> ลิ้นเป็นอะไรหมดแล้ว
เดี๋ยวก็พูดไม่ค่อยถูก
แต่เราก็กินประมาณไม่เกินชั่วโมงแล้วอิ่มแล้วนะ
ใช่พี่คนกินไม่ถึงชั่วโมงหรอก
เนาะ
กินไปแล้ว
อร่อยเนาะได้อยู่เนาะกินมาแล้วอร่อยต้องกินเยอะๆแล้ว
อร่อย เหมือนของที่ไทย
รู้สึกวันนี้ทั้งวันเรายังไม่ได้กินข้าวแล้วก็วันนี้ก็ยังไม่ได้กินเฮ้ยจิ้นหมูมาแล้วจิ้นหมู หมูสามชั้นเนี่ย
ชิ้น อ๋อ
เออนี่ เราต้องเพิ่มน้ำหนักนิดนึง
นี่
เนี่ยเดี๋ยวมาอีกก็เอาลงอีกนะ
จัดไป
จัดไปเราต้องจัดไปก่อน
เอาให้อิ่ม
เออไม่อิ่มไม่ลุกนะเราโอเค ขอกินก่อนนะมีเพลงด้วย อันนี้ได้อยู่คือเผ็ดมากใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อยค่ะ ปกติไม่ค่อยเผ็ดเท่านี้นะมารอบนี้คือแบบเผ็ดมากขอบคุณค่ะได้แล้ว เย่ เผ็ดโอ้เต็มจะเต็มหม้อ
พี่เห็นพี่เผ็ดไง
ใช่ใช่ใช่เผ็ดมากๆน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวจริงๆไหลหมดแล้ว
น้ำหูน้ำตาไหลแล้วตอนเนี้ยพี่
ไม่เมื่อกี้พิงบอกว่าอะไรนะ อันนี้คืออะไรนะ
อ่า
น้องเป้งบอกว่าผักกาดนะ
อันนี้พี่แป้งเรียกว่าอะไรนะคะ
ผักกาด
ผักกาดไอ้ผักกาดของหนูคืออันนี้
ผักกาดแบบนี้นะ
ผักกาด เอออันนี้ของหนูเรียกกวางตุ้ง
กวางตุ้งเนาะไทยก็มีอยู่กินเป็นอยู่นะเอาไปทำอะไรกินบ้างอะที่นู่น
เออจริง อืม ผัด
ผัดเอาเนาะผัดใส่น้ำมันหอยหมูอย่างเงี้ยเนาะ
ใส่หมู นั่นแหละ
ที่นี่แปลกนะนี่ผักอันนี้ก็แปลกอีกแล้วเนี่ยอัน
อร่อย อันนี้เหรอ
นี้มีผักอะไรเป็นอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาจะเรียกผักขี้วัวนะ
ผักกิ้วเหรอ
แต่มันเป็นผักนะ
คล้ายคล้ายๆ ตั้งโออ่ะ
ตักอกเหรอ
ตั้งโอ
ไม่รู้จักนะแต่ให้ FC ตัดสินใจกัน
เออแต่ อาจจะไม่ใช่อ่ะหน้าตามันแค่คล้ายๆใช่
เอาเหรอ อ๋อ ไม่เอาเนาะเอาไหมไม่เอาแล้วเนาะ
เอา ไม่เอาอืม
คือมีก็แปลกเยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ นี่อันนี้หนูก็เพิ่งเคยกิน
จะผักแมวนี่นะหมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง นี่หมดไปสองถ้วยเลยเดี๋ยวอันนี้เรากิน
วางไม่ได้เลย อ่า อืม
ไฟจะหมดแล้วนนดู
อันนี้พี่เรียกอะไร
มันมีเดี๋ยวอ่ะมันคิดก่อน ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่า ผักอะไรอย่างนะผักสมุงผักกีฬา
ผักสด เออเหรอ
อันนี้ภาษาไทย
ของ ผักชีลาว
ผักชีลาวอ๋อผัดใส่ไข่อร่อยแต่กินไม่เป็น <laughs>
อ่าใช่ใช่ใช่หนูก็กินไม่เป็นเหมือนกัน
เนาะทำไมลูกชิ้นอะไรพวกนี้มันแห้งไปหมดแล้ว แล้ว นี่ผักกาดมาเอง
ไม่ค่อยกินลูกชิ้นกัน
เนาะ เราต้องกินให้คุ้มนะนี่ดูเพิ่งจะหมดไปแค่เท่านี้เนี่ยดูเพิ่งดูถ้วยก่อน <laughs> ดูถ้วย
แต่เละเทะอยู่นะ
เละเทะอยู่นะได้อยู่ได้อยู่
ที่นี่ผักเยอะ
ผักเน้นผักเนาะนี่หมูแบบนี้ไม่
ผักเยอะกว่าที่ไทย
ก็มีอยู่
มีหลายผักเลย
ได้
ค่ะ
จบไม่เมื่อกี้เรากินมาด้วยนะ วันนี้พาน้องพิงไป
ใช่
เสริมสวยแล้วก็
เอาอย่างยาวๆยาวๆหนูยาวๆ
เพิ่มอะไร
มาล่า
มาละ
แสบท้องอยู่ตอนเนี้ย
เหรอตอนนี้ไม่จะดูก่อนว่าเอวน้องแป้งมีเท่าไหร่พิงมีเท่าไหร่
เอาเอวเท่าไหร่ โอ้ อยากให้เขาดูเลยพี่
ไม่
สี่
ขอซ้ายหน่อยดิ
เอาอย่างว่าได้
เดี๋ยวว่าให้นะให้ทายว่าให้
อย่างว่าได้
FC ทายก่อนว่ามีเท่าไหร่ให้พี่ทายก่อนว่ามีเท่าไหร่
20
เป็นคน
20 23ไหม
เอาให้ดีนะต้องไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
23 เลย 23
23นะเดี๋ยวก่อนถ้าไม่ถูกต้องตัดเย็บให้ฟรีนะถ้าถูกนี่เพิ่ม2 เท่านะ โอเค
23นะ
23 นะ
อิ่มด้วย
อย่าดึงแบบ
ไม่ใช่ละ
ไม่ถึงไม่ถึง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวก่อนไปแล้วเอวฉันจะขาด
พี่สิบ
เห็นไหม25แล้วเนี่ยพี่ถ้าแบบ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วนะหยอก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  น่ารัก
โอเคค่ะ
มันมาที่นี่นี่เยี่ยมนี่แบบสมัติจ้าน่ะในหวังได้
อ๋อ
ฮัลโหลนะแม่จี้นะนี่นะ
แต่วันนี้
ในเอวจะบอกว่ามี22 23ไม่ใช่นะวันนี้มีหลักฐานแล้วพี่มีเท่าไหร่เอาไม่บอกใช่ไหม
อ๋อ อย่าไปบอกเขาเลยอ่ะอายชาวบ้านเขา
ได้อยู่น่าจะ
ได้อยู่
6เอง
อืม
เหรอ
พี่ผิดคาดละ
ดูตรง
ประมาณ
น้องพิงฝั่งไหนอะคะเวลา
27
ถนัดฝั่งไหนคะ
เจ็ดอะ
37 ครึ่ง
ขวา ขวาค่ะ ก็ต้องขวานะคะ ไม่ถนัดฝั่งอย่างโค้งนั้นเนาะอ๋อ ถนัดมาฝั่งนี้ใช่ไหมน้องพิง
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบโค้ง
เออเป็นคนใช่โป๊ไง
แบบนี้เนาะพี่
ใช่
เอาโทรศัพท์มาแล้วไม่ใคร
ใช่ค่ะ อ่า
ศัพท์ใครเนี่ย
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็
ว่ายึดจะไหนนี่เป็น
อันนี้ 8 โมง
อ๋อน้อยเดียว แต่ ไวด้วยนะ
ใช่
เออ มันนี่ก่อนไรอ่ะ
VIP ทำให้ VIP ทำให้
อ๋อ VIP เขาถึงทำให้
มันนี่ก่อนไรอ่ะกลับมาก็กำสิบกำที่ไหนก็อมใจแปดกำที่ไหนก็เข้ามาบอกก็เว้มาไว้ยังไง
บ่ไปเจ้าก็กำใจกำแต่กำ กงเย่านะกงเย่าเยอะ
เออเทียบไปกันเหรอเอสซีก็มาคลิปเนี่ยนี่เรียนเนาะ
ตัวเก่าคู่อีกหนึ่งเลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
งงยาว
โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะไปเราก็ต้องไปแล้วเนาะ ตัดเย็บกัน
สรุปเอวหนูเท่าไหร่นะคะ
โอ้ย70
เลยกันได้เลยนะ
หน้ามืดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่17ที่17
อ๋อ 27
อ๋อได้อยู่เห็นไหม โอเคไปละ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ด้วยนะ เอา โอ้กระเป๋าทิ้งเลยนะ มาค่ะ
เออกินไม่หยุดเลยอ่ะ
กินไม่หยุดเลยคลิปนี้ขอถ่ายพิงแบบ
หน้าบวมหมดแล้ว
กลับไปนี่ก็คือแบบ คนละคนแล้ว
เราอ้วนได้มากกว่านี้
วันนี้นะ เดี๋ยวหันมนกล้องนิดนึง อะไร ไม่ได้ยินเราแล้ว
ไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
คุณบอ
มาไปไหนไม่รู้นะพาไปนู่นเลย ตอนนี้เรา ขอถามความรู้สึกนิดหน่อยเป็นไงกันบ้าง
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
ถามว่า
นี่
ที่พาหนูไปแต่ละที่มันไม่ใช่เลยพี่ใช่ไหม
น้อยแปลกใหม่แปลกใหม่
ประทับใจไหมคะ
อุ้ยเพลงดัง
ประทับใจม
ประทับใจไหมคะ
มากเลย
ากคนที่นี่น่ารักทุกคนเลย
โดยเฉพาะ
นี่ไงนี่ไงสองสาว
ค่ะ
พาลอซิ่ง
เพลงดังมาก
แล้วชอบอะไรที่เชียงตุงที่สุดคะ
ชอบอะไรหรอ
ค่ะ
ชอบอาหารคนชอบคนก่อนชอบคนก่อนประทับใจคนมาก
โอ้ ชอบคนก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ชอบคนก่อนแล้วก็
แล้วก็
เนี่ยมิตรภาพดี
คนแล้วก็ต้องแบบว่ามากับข้าวอาหารก่อนบ้านแม่
ๆแล้วก็พาใช่พาไปเลี้ยงอาหารอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดหนองตุงนั่นแหละนะจุดชมวิวเลย
เออเล่า
อะไรนะฟังไปแล้วเนาะประวัติศาสตร์เนาะ
ค่ะ
ใช่มองไปแล้วแต่ก็แบบอ๋ออืมนะ
อันนี้มาดูความงามของเชียงตุง
ต้นไม้ที่เราพูดถึงนั่นน่ะต้นไม้เนี่ยใหญ่ที่สุดอ่ะ
อ๋อนู่น
ใช่
ใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริงไปมายัง
ยังเลย
พรุ่งนี้ก็มานั่งกินกาแฟตรงนู้นก็ได้นะ
อ๋อเขามีร้านกาแฟ
ใช่ ร้านกาแฟด้วย ตอนนี้เรา
ตอนนี้เราชมวิวนะคะบรรยากาศรอบเมืองเดี๋ยวเราไปเดิน
เล่นกันก็ได้
ค่ำๆใช่ค่ะ
ไป ไม่เราไปนั่งชิวๆก็ได้ไปจบคลิปเลยไป
เป็น จบคลิปก่อน จบคลิปก่อน